ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มาร้านเวียดนาม <laughs> มาร้านเวียดนาม อาหารเวียดนามมีอาหารไทยด้วยค่ะ นี่ไง
ちょっといいよ、うちの
คนไทย
大丈夫よ。
คนไทยเรานี่เลยจ้ะ
触ったらできるよ。
เมดไทยแลนด์ <laughs> เออกล้วยก็ดีนะ
เนี่ยซื้อมาแล้วเนี่ย
ไหน
กล้วยน้ำว้าจะไปห่อข้าวต้มอยู่
อ๋อ เหรอมีละกอด้วยลูกเท่าไหร่เนาะ
ถามดู
นี่แหละจ้ะชีวิตญี่ปุ่น ซื้อบ้างเรา สาวเวียดนาม
โอเค
ผักดองเขาข้าวต้มโอ้ย เนาะ ละกอ เออมีของหลายอย่างมะม่วงเปรี้ยวเปล่าพี่
ยังไงก็ลอง มะม่วงเปรี้ยว แก้วขมิ้นอะไรของเวียดนาม
เหรอ ละกอ
คนละนะนี่เลมอน
ละกอนี่ต้องชั่งเหรอ กล้วยเอาไปไว้ทำอะไร กล้วยดิบ
本当レモンみかんじゃない？
みかんじゃない。美味しい。
酸っぱい？
ต่อไปก็สุกเหรอ
いくらな？
โลละ8นี่ไง มันสำปะหลังจ้ะ
500円
มัน5 นาที ใช้แล้วสาวเวียด สองสาวจ้ะ
เฮ้ยดูมะนาวเขาอ่ะちょっとちょっとテスト
มะนาว
いくらな？すごい酸っぱい。
すごい酸っぱいよ。
มันนั่นไหนกุหลา
200円、200円。
อีกุหลามีสวยไป ได้เยอะบุ
500グラムは500円。
อ๋อคนละว่าบานาน่า
バナナは1キロは950円。
อ๋อ1 กิโล950
200円、200円だけ。
พี่เอาไงสำปะหลังเนี่ยเอายัง
ยังกันเดี๋ยวกัน ใจเย็น
<laughs> ลูกค้ามาให้ดูเถอะโอ้ยผู้บ่าวมาเยอะแยะเลยจ้ะ หนุ่มเวียด
ก็มีขายนะเนี่ย
หนุ่มเวียด เราต้องอยู่เนี่ยเราเป็น ตากล้อง วางไว้ประตูเลยจ้ะโอ้ย ร้านเล็กๆร้านเล็กๆแต่ก็มีของนะจ๊ะ อันนี้หมูยอเหรอ หมูยอจ้ะ บวบ อ๋อมีผักอะไรเนี่ย ผักหวาน <laughs> มีหมดทุกอย่างจ้ะ
Còn nhúng.
นานานา
Đây, người Hàn anh.
อ๋ออันนี้อะไรเนี่ย หมูยอเหรอพี่
ใส่อะไรก็ใส่หมด
ผักเข้ามาขายอ๋อ ผักกาดตีนหมี ม ไม่ดีนะจ๊ะต่างประเทศจ้ะมะม่วง
เนี่ย7 แพ็คไอ้ที่ขายตั้งเซ็งเนี่ย
อะไร เออนะ
7 6 แพ็ค95
จ้า
บวกภาษีหน่อยก็ประมาณ
พี่เคยกินป่ะอย่างนี้อร่อยไหมพี่ อันนี้อะไรหมูยอเหรอ
ยังไม่เคยกินอ่ะ
ใหญ่ๆอย่างเงี้ยหมูยอแล้ว
ก็ได้นั่นก็
笹巻きです。
อาสักนะอ่ะปลาเยอะ
笹巻きです。
ฮะ
笹巻き。
ซาซามากิอ่ะหมูยอ
อะไรอ่ะ
お空中の
โอ้ 豚肉でしょ
หมูยอ
はい。
อ๋อ
วันจัง <laughs> วันจังบุญนี่คือจะไหนเนาะ
โอเคโอเค นี่
โอ
นี่อะไรเอ้ยผักกาดเขียวอ่ะเอาไปทำดองดีไหมแกงส้ม
ย ก็นั่นแหละสิตากแดดนะ
เออ
แต่ว่าไม่ทำหรอก
แกงส้มอร่อยนะเนี่ยผักกาดเขียว
Đúng không? Ờ, cái gì nhỉ? Chị lấy cái phở
เดี๋ยวไปดูแช่แข็ง เขา
phở gì anh là phở nào đó? Phở màu xanh hay phở màu đỏ?
เอามันสำปะหลังเนี่ยพี่
Chị lấy phở cho anh ấy, là phở màu xanh hay phở màu đỏ?
ขาย ดี
Đỏ thì đỏ như này không biết còn nhiều không, nhưng em thấy xanh còn nhiều.
ฟัก จ้ะ มะนาว
Ờ,
มะนาวอะไรส้มนะพี่
em thấy ở nước Yến, ở nước Yến có.
หมู
Mỗi tội là mấy cái bánh kẹo không có đâu.
มาถึงเวียดนามก็อย่างนี้เลยจ้ะ
เท่าไหร่วะเท่าไหร่วะ
Dạ.
ไม่รู้เขา
Đùi vịt em không biết, em cho xem chị thế chị in lại đi.
หมูใช่ไหมพี่เนี่ย
In lại.
ที่ซื้อไส้อ่อนไปไส้ขมไปคราวที่แล้วยังอยู่
เหรออันนี้หมูใช่ไหมเนี่ย
อร่อย ห มูขาหมู
Anh Ken anh ghi tận ghi gì
พะโล้เนาะ
Anh Ken đang gửi vịt có hát rồi.
900เซ็ง
ซื้อนี่ไปไว้ต้มยำ
Ba có ba cái à, em cho chị một cái nhá.
จะไปซื้อขาหมูตีนหมู
หนูจะเอาอย่างนี้ดีไหมเนี่ย หมูค่ะหมูแช่แข็งอ๋อนี่ไงขาหมูเขาทำขาหมูพี่เอ้ย
Cái bánh đa nem là bánh gì?
เออ
นี่เหรอ
มันมีขน น่ะ
Anh bánh cuốn á,
เหรอ
hay bánh chả giò?
พี่ต้องเอาไปลนนะคะ
ชอบเคยซื้อไปแล้ว เกลียด
อ๋อร้านเวียดนามจ้ะพ่อน่ะ
ลนซื้อของ ญี่ปุ่นมันไม่ต้องลนอ่ะ
ขาหมูจ้ะมีนะไปญี่ปุ่นน่ะ
Chị lấy cái nào?
มี
Có hai
ร้าน
มีเหรอ
loại.
ตลาดเช้าอ่ะ
เห รอ
Chị lấy chả giò, lấy cái hai đó.
อันนี้มีขนไหมเนี่ย
เอาสักกิโลนึง
ต้องคุยกันเรื่องขน
มันเล็กไป มันทำเล็กไปนะ มัน
Bánh tráng mình em nhưng ở bên kia nó có hay sao? Tí em sang gom bên kia xem sao.
ตะกร้า ส่งเสียง
Tại vì đông quá em chưa xếp được hàng, em chưa xếp được cái gì.
กัน ลูกชิ้นแชมป์
Từ nãy đến giờ em là được nghỉ đâu, em vừa nhặt đơn em vừa tính tiền luôn.
แชมป์ของใครเนี่ยของพี่เห รอพี่
Vâng, thế thôi chị nhá. Một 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 chai nó
โอ้ยเดี๋ยว
ดีใจเยอะเลย
แชมป์ แชมป์ก็
一一一二三。
อ่ะอย่า แค่เรา
พริกก็มียังไม่ได้อะไรเลยพี่เอามันก่อน
เยอะชื่ออะไร
นี่ไงอะไร
はい。じゃあ、ありがとう。
นี่เหรอ1 กิโล
うん。
เดี๋ยวไปเลือกบ้างเอามันนี่แหละ
いくらな？だいた
สาวคนขายอ๋องอก
いグレープかな。
<laughs> สัญลักษณ์นะจ๊ะ สัญลักษณ์
はい。ピース。 <laughs> เดี๋ยว
<laughs>
หนุ่มหล่อจากเวียดนาม
อี อีตะโกนแน่
เออ
มีนานี่ฮงงすごい
เวียด 日本語大丈夫？
うんほら
若いเวียดนาม人です。
すごいね。เวียดนามยินโยโรชิกุ มาทำงาน
あ、ごめんね。
3 ปี
いいよ。
มะละกอすごいมีนาจู すごいねเอามันนี่แหละพี่
あ
อันนี้จะซื้อมันไปเชื่อมจ้า
これいくら
ไม่
เอาหวีนี่ดีกว่ามั้ง
เอาไปทำอะไรกล้วยดิบ
นี่ทำอะไร
มันสำปะหลังบ้านเราจ้ะ
นี่เอา นี่ รอยตัด สวยเลย
สวยเนาะละกอสวยๆลูกประมาณเท่าไหร่เนาะ
เออลูกเบลอเลยไม่เอาไปหรอกผัวกิน
Em ơi, tiền này hả tao tao ăn được không?
これ Anh để cho dạ rau này anh nha.
สำปะหลังบ้านเฮานะจ๊ะ
これだけですか？
Ăn này hỏi ăn với mắm tôm.
เปิด ค่ะ พูดก็ไม่ชัดนะจ๊ะ ของก็มี
これは1245 円。
กินทุเรียนออกมา กินทุเรียนออกมา
これはまだ1キロはまだです。
เราต้องซื้อมันจ้ะเป็นเสี้ยนไหมตัวใหญ่
865円。เต็มแค่
เหรอ
ถูกว่ะ
โอ้ย
แต่
1120。
ไม่
แต่อีนี่ มันเหลืองแล้วอ่ะเนาะ อันนู้นไม่เหลืองอ่ะ
มันเหลืองมันเสีย
ฮะ
เป็นเสี้ยนหรือเปล่าพี่
ไม่เป็นไม่เป็น
ไม่เป็นละ
ไม่เป็น
สำปะหลังบ้านเรานะจ๊ะ แล้วก็ชั่งกิโล
これは1183
ไวตามิลก็มีนะจ๊ะ
โอเค
นี่จ้ะ ดีง่ายจ้ะเป็นร้านของ เวียดนาม
นี่ไงไส้เนี้ยซื้อไปให้
ไส้อะไรพี่
เนี่ยไส้ผมเนี่ยหมูเนี่ย
เท่าไหร่นะไปย่างละ
ผสม อีกก็ได้นะ
แกก็จะซื้อของแกอยู่
これは
นี่จ้ะละกอ
ちっちゃい
800円。
800เนี่ย
Này.
ไม่เอา
เอาไปซื้อบางไม่เอาพี่ไม่เอา กับแก้มไม่หนับหนุน ของเราก็มีอย่างนี้เลยจ้ะ กิโลว่าไงจ้ะ
เหนียว
นี่จ้ะจะซื้อ
ฮะซื้ออะไร
ลูกชิ้นติ
เนี่ย
แกไม่ขาย3ถุงเซงเหรอ
สามถุงเซ็ง
ไม่มีอะเนาะ
Nhất từ tên yên
เด้งกี่ดู โอ้
ไม่มีหรอก อันนี้ของพี่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่อยู่นี่
อ๋อของเขา
กำลังคิดตังค์
อันนี้เป็นของพวกแช่แข็งนะจ๊ะดักแด้เหรอ ดักแด่ดักแด่ กินทุกอย่างจ้ะเลือดก็มีจ้ะ เลือดอ๋อ อาหารเขาเหมือนบ้านเรานี่แหละเป็ดจ้ะเป็ดโอ้เป็ดแช่แข็ง อยู่ต่างประเทศก็ต้องกินของแช่แข็งนะจ๊ะ นะจ๊ะ หอย หอยเท่าไหร่เนาะนี่ คงแพงอยู่มั้งนี่ ปลาตัวโตๆ ปลาช่อน เอาไว้ค่อยมาใหม่จ้าวันหน้า
กะจะไปซื้อกล้วยตลาดเช้า
เนาะ กบก็มีเนาะพี่ มีปลาดุกด้วยจ้ะเนี่ย โอ้กบตกถุงเท่าไหร่เนี่ย65 75อบมา กินอะไรได้หมดจ้าผัดเผ็ด เอาไปจัดไป อบอบนะ อบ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 กบ ไทยว่ากบ โอชินะโอชิ เขาก็มีแป้งไอ้นั้นด้วย กะทิ ของประเทศอะไร
Kho ạ? Nước cốt dừa ạ?
ขนมบ้าบิ่นนะ ไปเก็บไว้ นะ
Kho nước cốt có một loại nước cốt dừa này kho thịt đúng không ạ?
เขาพูดกัน ภาษาบ้านเขา
Bên kia hết rồi đợi nó nhỏ nhỏ thôi ạ.
กะทิจ้ะโคโคนัท
Chưa về ạ?
เสร็จแล้วเหรอพี่
Bao nhiêu
โอเคจ้ะ
130 ạ.
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมาแล้วไง
คิดตัง ไหนอ่ะ
เต็งชื่อ
วัตชิวะ
น้องโดนก็
ซากิ อาโกเม <laughs> ค่อยมาใหม่นะพี่นะวันหน้าเนาะหลายอย่างเลือกกินไปกบ เที่ยวนี้กินกบ ยังไงสาวเวียดนามยินขี้เลนะ แน่
อาริอาโต
โยนก็ ลูกเท่าไหร่ เนี่ยของ
มีเลือดหมูขายนะเลือดหมูจะเจ็บ
สำปะหลัง ไม่เอาหรอกพี่พวกแปลกๆหนูไม่กินไม่ทำเป็นไม่เป็น
ไม่กินหมูยอ
เอาไว้เที่ยวหน้าให้พี่กินดูก่อน
เออเหรอ เราให้ ทุเรศ
หนูลองยาก่อน
ทำน่าเกลียดมาให้โดน
กล้วยเขียว
เราลองยาอยู่ด้วย
กล้วยหวีละพันกว่าเยนเหรอ
นี่ไอ้นี่ไอ้หวีเล็บ8แฮก
เอาไว้ นะสรุปวันนี้เท่าไหร่
300,000
นานๆกิน นี่สรุปจ้ะ
2629円です。2629円です。
นี่เซ็งอายุ
สามเอาให้กันไปเลยสามเซงแบบไม่ต้องทอนทิปด้วย
สามเซ็งนะ เนี่ยสามเซ็งโอ้ย <laughs> อย่ามาว่านะ
สามเซงไงอุสรีอุสรีอิราไนทิปอุสรี
อิสรีละไน ที่ปลูก 3,000 เยนเงินญี่ปุ่นเงินไทยเท่าไหร่พี่
900
เงินไทย 900 ประมาณ900
800 900
บาทจ้ะของอ้อเจ้านี่แหละจ้ะ
ตอนนี้
เนาะ
เซงหนึ่งก็290 แล้ว
ประมาณนี้ให้ที่เด็กที่เหลนให้
はい、3000円預かります。
เงินไทย900 บาทจ้ะนี่แหละของที่ได้เนี่ยละกอลูกนึง อยู่ต่างประเทศค่าครองชีพแพงจ้ะ นะเนาะ ครองชีพแพง แต่ก็โออยู่ได้กินของบ้านเรา
はい、あと371 円残します。
ไอ้ เรียกตัวก็ใส่มา
ありがとう、またね。
ขอบคุณค่ะ
ありがとうございました。
มาตาแน่ อะไร ให้เรียกตัวก็ใส่มา
ありがとうございます。
บายบายบกกุจังบายบายไซยานาระ เห็นไหมคนเวียดนาม โอเคจ้าจบคลิป ได้ของมาแล้วก็จบคลิป วันนี้อากาศดีเนี่ย คนญี่ปุ่นก็ขายประเทศญี่ปุ่นจ้ะ โอเคนะคะ